สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ยามเย็นแบบนี้นะฮะ วันนี้ ใกล้จะสงกรานต์กันมาเต็มที่แล้วนะฮะอย่างดังนั้นเลยนะฮะช่วงนี้ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ เอาไปใช้งานในช่วงหยุดเทศกาลกันนะครับ เรายังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่ AEY เปิดทำการนะครับ แล้วก็สามารถที่เข้ามาเลือกชมรถกันได้นะครับ แต่วันนี้ฮะเรามีรถอัปเดตสต็อกนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 2 คันครับกับ New Alphard 2024 นะครับ สีขาวด้วยกันทั้งหมด 2 คันเบิกกันมาสดๆเลยนะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะฮะนี่เลยฮะใหม่ๆสดๆเบิกจากท่าเรือเลยนะ เป็นตัว Alphard Z นะครับนี่ฮะ1คันนะฮะ แล้วก็ด้านหลังอีก1คัน ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าใครกำลังมองหา รถ New Alphard 2024 นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า AEY นะครับมีรถพร้อมส่งมอบกันเห็นๆแล้วก็เบิกกันสดๆเลยนะฮะเดี๋ยวตามกันมาเลย เรามาดูกันว่าเราได้เขาเรียกอะไรรายละเอียดนะฮะของตัวรถเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอ้นแนะนำเพิ่มเติมเบื้องต้นก่อนนะ ให้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเอาละฮะมาตามกันมาเลยโชว์รูมของเรานะตอนตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูม1นะครับเป็นโชว์รูมรถมือ2นะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านตรงนี้เลยนะฮะเป็นโชว์รูมรถป้ายแดงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โชว์รูม3ก็จะเป็นโชว์รูมรถป้ายแดง แล้วก็เป็นโชว์รูมที่เราใช้สำหรับในการ ทำงาน wrap สติกเกอร์นะครับ ที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดด้วยนะ อยู่ทางด้านนู้นเลยเอาละครับ พร้อมแล้วลงเลย ลงเลยครับลงเลย ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตมาก ๆ เลยนะฮะเพราะว่าด้วย การออกแบบที่ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,500 ซีซีนะครับ 182 แรงม้านะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะมีการอัปเกรดเกียร์นะครับ เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว Alphard 30 นะครับ ในตัวนี้เราเรียกกันว่า Alphard 40 นะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบเกียร์ที่เพิ่มขึ้นมา ถามว่าดีขึ้นยังไง คือ 1 smooth ขึ้น นิ่งขึ้น เงียบขึ้นนะครับ ในเรื่องของเกียร์ แล้วก็อันดับที่ 2 ที่อ้นชอบมาก ๆ เลย กับเจ้า Alphard 40 นะครับ ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ และก็การเก็บเสียงนะครับ ระหว่าง 30 กับ 40 นะฮะ 40 จะได้เปรียบในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย เสียงเครื่องนะฮะที่เข้ามาในห้องผู้โดยสารเนี่ยเงียบกว่ารุ่น 30 นี่คือความแตกต่างแล้วนะในข้อแรกนะครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ อันดับที่2นะครับเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ ในการ ใน 40 นะครับจะมีการแก้เกมจาก 30 ตรงที่ใน 30 เนี่ยยังมีอาการเขาเรียกว่า ย้วยบ้างโยกบ้างนะครับแต่ใน 40 เนี่ย จะมีการแก้ไขซึ่งเป็นระบบเขาเรียกว่าเป็น Adaptive นะครับมีการชดเชยนะครับไม่ว่ารถนะครับจะขึ้นเนินหรือลงเนินนะครับเขาจะมีการชดเชยแรงนะครับให้กับตัวโช้คอัพส่งผลทำให้ผู้นั่งผู้โดยสารนะครับแถวที่3เนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่เมารถ นี่คือข้อดีของตัว 40 นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใน 40 เนี่ย <coughs> มีการพัฒนา Toyota Safety Sense เนี่ยมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ <coughs> โทษทีฮะแพ้ฝุ่นนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของตัวรถกัน นะครับด้านท้ายเห็นไหม ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ด้านในด้านสองด้านเลยนะจะมีอยู่ด้านนี้นี่ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ด้านซ้าย1จุดแล้วก็ด้านขวา1จุดนะครับล้อจะมาด้วยล้อ18นิ้ว นะครับเป็นลายแบบนี้นะครับแต่ว่าบางคนถามว่า ล้อของ Alphard 40 ใส่กับ30 ได้ไหมตอนนี้ไม่สามารถสลับใส่กันได้เลยเพราะว่าตัว 40 เนี่ยมันจะมาด้วย center นะครับ120 นะครับ5รูนะครับ5รูก็คือน็อต5รูแล้ว center นะฮะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่120มิลลิเมตรนะครับซึ่งใน 30 เนี่ยมันจะเป็น 114 5รูนะครับดังนั้นถ้าจะยกเอาล้อของ 40 มาใส่ 30 อันนี้ทำไม่ได้นะครับ มาดูกระจังหน้านะครับ เห็นไหม ไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงนี้คู่เลย นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้คู่โปรเจคเตอร์3ดวงนะครับกระจังหน้าเป็นแบบนี้โครเมียมตรงนี้จะออกเป็นแบบ black chromium นะครับค่อนข้างหล่อนะ ละ ส่วนกล้อง 360 มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มนะครับในตัว 40 นะครับเอาละฮะตามมาเลยครับ <coughs> ดูการภายในเรามีอะไรบ้าง นี่ นะฮะรอนะครับได้จะเป็นด้ายสีทองนะครับ แล้วก็หลังคาจะแยกซ้ายขวาจะต่างจาก 30 และอันนี้คือมาด้วยออปชันแบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้ดูเพิ่มเติมภายในนะครับ ดูนะฮะจอภายในจะกว้างขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับมาจากโรงงานพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่คือเอาง่ายๆ 40 เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น all change นะครับก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ย ความแตกต่างในเรื่องของความนุ่มสะดวกสบายความรู้สึกว่ามันกว้างขวางมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเอาละฮะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำแค่ เบื้องต้นพอประมาณ เพราะว่าในคลิปหลาย ๆ คลิปนะครับ ก็จะมีทั้งอ้นแล้วก็พี่เอ๋เนี่ยแนะนำตัวฟังก์ชันลูกเล่นออปชันของตัว 40 เนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกก่อนอยู่สงกรานต์นะครับ AEY นะครับ เรายังคงทำการเปิดโชว์รูมนะครับ จนถึงพรุ่งนี้นะครับวันที่ 12 เมษายนนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราหยุดกันยาวถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับ เปิดกันอีกทีคือวันที่ 18 เมษายนนะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันไม่ว่าจะเป็น งาน service นะครับ งานซ่อมสีตัวถังนะครับ หรือว่าจะเป็นอู่หรือว่าจะเป็นเข้ามาดูรถชมรถพรุ่งนี้ยังได้อีกหนึ่งวันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครแบบรีบร้อนใช้รถเลย 2 คันนี้ยังว่างอยู่ นั่นหมายว่ามาดูตอนเช้า หรือดูตอนนี้แล้วจองนะฮะ สามารถรับรถพรุ่งนี้ช่วงเย็นได้เลยเอาไปใช้งานสงกรานต์กันนะฮะเอาละฮะช่วงท้ายเดี๋ยวให้เดินวนรอบๆกันนิดนึงนะฮะ พอดี เสียงหายนิดนึงนะครับ <coughs> เอาละฮะในช่วงนี้ก็เดินทางกันปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็ ขับรถกันอย่างระมัดระวังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าง่วงหรือว่า รู้สึกเหนื่อยล้านะครับ ก็จอดแวะพักตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทาง AEY นะครับ เราจะมีเบอร์นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตามแต่ละเหตุการณ์นะครับ ให้กับลูกค้าแฟนเพจทุกท่านด้วย แล้วก็เบอร์ช่วยเหลือฉุกเฉินของลูกค้า AEY เองที่ออกรถจากเรา เราก็จะมีเบอร์ call center ให้ด้วยนะครับ เอาละฮะช่วงนี้นะครับ ใครสนใจยังไงสองคันนี้ยังว่างนะครับ กดเบอร์โทรศัพท์นะครับ 025874666 และ 0866681999 ครับเพราะไลน์2เบอร์นี้ได้เลยนะครับเอาละฮะถ้ารีบใช้พรุ่งนี้นะ หรือคืนนี้นะครับ จองเสร็จ พรุ่งนี้แต่งรถให้1วันตอนเย็นนะฮะมารับรถกลับได้เลยนะครับเอาละวันนี้อ้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import ครับ บ๊ายบาย ใครเข้ามาแล้วไม่ได้ตอบในคอมเมนต์เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปตอบที่หลังนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินเข้าไปทักนะครับ